สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ Yuto คุงแคสเกมมิ่งนะฮะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Mouse Your Friend yeah มีแขกรับเชิญนั่นก็คือ
IL Hardcore TV เหมือนเดิมนะครับ โอเค
ห่างหายไปนานนะฮะ เพราะว่าไปทำ intro นะฮะ intro ใหม่ เพิ่งทำเสร็จ ตอนนี้กำลัง render อยู่นะฮะ อ่ะ มาเริ่มกันเลย
มาแม่รู้ทำเพลงนะครับ
ตอนนี้มัน render นานนะเพราะผมเปลี่ยนโปรแกรมเป็นAfter Effects นะฮะ เป็นของเวอร์ชัน CC นะฮะ ง้อใครเริ่มก่อนคุณ IL
Come on man ผม
ไปเลย ไปเลยไอ้หำใหญ่ไปเลย ไปเลยไอ้ไปเลยไอ้เล็ก
คุณพูดถูกคำใหญ่
เล็กไอ้เล็กไอ้เล็กไอ้เล็ก
ถุย
เอาไป
เห็นมี คน request บอกว่าไอ้นี่ไม่ใช่หรอ
บอกว่าก็หนุกดี
ชอบแบบหมุนตัวอะไรอย่างนั้นอ่ะ
มันชอบหำแค่นั้นแหละ เอ้ย เออว่ะพอถึงตาเราแม่ง ไม่ค่อยกระตุกก็ดีละ อ่าฮะ อ่าฮะ W D เฮือ
อือหือ
ไอ้ดำโอ้ตา
เฮ้ยอะไรมันหมุนตรงตาวะ
ทำไมมันโดนต่อยล่ะครับ
นิโก อุ้ยยื่นแขนมาให้จับพอดีเลย
ว้า ไอ้ที่ไม่ค่อยได้เนี่ยฮะ
เห็นบอก
ลงคลิปนะฮะ เพราะว่า ติดเรื่องสอบด้วยนะฮะ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาครับ เมื่อทำ intro พอทำมันก็นะครับ ลองผิดลองถูกมาเยอะ ตอนนี้ก็ render อยู่นะฮะ คลิปนี้ก็เป็น intro ใหม่แล้วกันนะฮะ เฮ้ย ไม่ไปวะ
เดี๋ยวผมก็เหมือนเดิมนะครับก็ ไม่ได้ใส่ intro ตอนจบแล้วไม่ได้ใส่ intro ตอนเปิดมานะ
ทำไมคุณไม่ใส่ล่ะ
ไม่อยากใส่
ขี้เกียจ
ถูกต้องครับ
ไม่เป็นไร
โอเค ครับ
ไม่เป็นไรครับ ขนาดคุณ เอ้ย ขนาด PM My Monkey ยังไม่ค่อยใส่ intro เลย เพราะ
นั่นแหละ
ผมเคยเห็นเขาเคยบอกครับว่าบอกว่าลืม
นั่นแหละ
เขาเป็นคนที่ทำอะไรเร็วใจร้อนนะฮะ
โชว์บีบอยนะ
วัดจ้าว้า
ก็อาจจะไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะ
ออกแนวเครียดมากกว่า จู่ๆก็หายกระตุก
รู้สึกว่าตัวคุณนี่เสียเฮ้ยสีเดียวกันหมดเลยนะเนี่ย
ผมเฟี้ยว หนอ
อู้
แล้วก็ A Y W W
กด A A A กด A
Y ว้าสไปเดอร์แมน เพลงอย่างเฮ้ยเร็วเร็วเร็วหมดเวลา เฮ้ยช้าๆหน่อยก็ได้โอ้โหเวลามีถมเท
ตกจะตก
อันนี้เราขอเล่นแค่2รอบพอนะเพราะว่าเวลามีจำกัดนะฮะ เราก็เสือกมา cast ตอนที่นะ โห เอา W เอา S S S อาจารย์อะไรกันเนี่ยเอา
เชี่ย
D A เลยกด
อ๋อดีสิครับดี
A
อ่า
จู่ๆก็เริ่มดำ สงสัยเป็นเพราะอะไรวะ การเวลา นะฮะ
รู้สึกเวลาเสียงกดนี่เหมือน ลาเซอร์บูซิต ยังไงไม่รู้อ่ะอุ๊
ก็ A
เอา ถ้าเอาเป็นด่านฝน น่าจะดีกว่านี้
ดันฝน
อ้าวทำไมมันถึงเยอะจังอะ
ผมเก่งไงนี่ท่าอย่างเฟลี้ยว
ถ้ายังเฟี้ยวแต่นั้นแหนมเนี่ยตรงเป๊ะเลย
เป็นคนทำอะไรตรงตรง
แหนมตรงติ้วติ้วติ้ว
ตรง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  ตรงตรงตรงท่านผู้มีเกียรติโปรดทราบในขณะนี้คุณ IL ใกล้จะแพ้แล้ว โปรดให้ออมมือให้เขาด้วย <laughs> เอาเร็วเร็วเร็วเอา
มัน ดูยากยาก
เร็วเร็วอ้วยอ่ะเอาอ่ะ อ้วยอ่ะเร็วว่ะ ว้า เอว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  เร็ว เออ
เราต้องเอาสูง
จหนา W A W S
คราวนี้สองตาจบชัวร์
แล้วก็ โออือฮึ เพราะเราแบบ
เดี๋ยวเวลาคลิปมันอาจจะยาวเกินไปนะ แล้วถ้าเราเล่นแบบ ไม่ยอมแพ้กันอย่างเงี้ยมันก็ยาว ถามจริงเหอะ ไป
เอา
เหอะ ไปเป็นอะไรวะ นักบินอวกาศ
เพื่อ
อ้าวจะได้ฝึกไงตอนนี้ฝึก แบบเวลาออกไปนอกโลกอย่างเงี้ยเราแบบยังไงแบบลอยอย่างเงี้ย
ปัญญาอ่อน
เหยียบดวงจันทร์เราจะแบบลอย
เอสเพื่อบินขึ้นไป เกือบไม่ทันเนี่ยเมื่อกี้ว้า
ผู้ประสบ
อือฮึไปเรื่อยไป
โอ้ย
ว้าย
นั่นไงไม่น่าเล่นมากเลย
โหดูปากโบเลยเห็นไหมเห็นไหมโหดูปากโบเลย ไปไป ช่วงนี้ผมติดนิยายนะฮะ ก็เป็น
ผมฝันว่าผมอยากบินได้
จะ มาคุยเรื่องนิยายกันต่อผมติดนิยายเป็นอนิเมะน่ะ มันวางขายไงแล้วผมก็ไปเจอก็ซื้อมาเลย500 บาทนะฮะว้าเป็น4เล่มนะฮะเล่มหนาๆเลย ก็ยังคุ้มนะ เพราะว่ามันขายเป็นแบบเซตรวมไงถ้าแบบเซตรวมเล่มละ170อ่ะโอ้โห4เล่ม มันจะมี2เล่มที่160แล้วก็อีก2เล่ม170นะฮะ ไอ้นี่ก็คุ้มแล้ว
คราวนี้มาดำเว้ย
ถ้าซื้อจริงๆก็ปาไป160นะฮะ ก็คุ้มเอามาอ่านเล่นเวลาข้ามเวลานะฮะ ข้ามเวลาตอนรอมันไอเนี่ยอะไร รอพวกเวลาทำ intro แบบ ทำไปเรื่อยๆเป็นการข้ามเวลาที่ดี เฮ้ยเอากันเอา
เออกระตุกกระตุก ทำไมมัน แปลกๆนะ
ใช่แปลก
มันย้อนกลับย้อนกลับอะ
ๆจู่ๆก็กระตุก
เมื่อกี้เหมือนตัวเองพูดติดขัดว่ะแบบมัน อ๋ออ๋ออุ้ย
แพ้
ทำไมพุ่งอย่างแรงเลยอะ พุ่งเหมือนจะมาชนแขนแน่แขนหักอุ้ย เกือบตก7
จู่ๆก็กระตุกนะฮะ
6 5
ว้า ทัน ว้านะฮะ
ต้องมีจุดจบ ฮะ ด่านเอียงเลยเหรอ จัดไป เอาแบบมีลมได้เลยแบบมันจะได้แบบ ลอยไม่ได้อย่างเงี้ย
ไป
มันจะปลิว
มาเริ่มรอบสองมา ขอให้คุณได้เริ่มก่อนสาธุนั่นไง นั่น <laughs>
นั่นไง ลมมาแล้ว
จัดให้ตามคำขอคลาส ตื้อดื้อดื้อ ตื้อตื้อ
อุ้ยบิน
เอาแค่นี้ก็พอแล้วมั้งไม่ต้องไปไกลมากก็ได้เพราะเดี๋ยวนี้ลมธรรมชาติมันแรง
เอ้ย
ผมเป็นห่วงสุขภาพของคุณ
ขึ้นไปสิ
ผมเป็นห่วงสุขภาพ
เอ้ย นั่นไงผมว่าแล้วคุณต้องไปนี่ ไป อวกาศ
ไปทำไมอวกาศ
เขาเตรียมพร้อมให้คุณแต่ว่าชุดไม่ได้
พยายามไป
แต่ว่ามันไม่ใช่เหมือนหมวกกันน็อกอะ มันเหมือน โถ
โถขี้
เก็บปลาว่ะ มันอ่างเก็บปลา
อ่างเถิดเทิง อ๋อ
อุ้ย
เอ้ย มันอ่างเถิดเทิงใช่ปะวะตึงตึงตึงมีเรื่องแล้ว
ลงมาทีก็แบบ
ตึง อ๋อมีตีลังกามีตีลังกาโชว์
S
ผมอุตส่าห์ปรับเวลาให้มันนานๆกว่าเดิมมันเนี่ย
A S เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เร็ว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 
ดีนะเนี่ยตั้งเวลามา70 นาที
ไป
เฮ้ยได้70 วิ
โห70 นาทีโห
หรือ70 นาที ตายห่าวันนี้ไม่ต้องเล่นอะไรกันเลย เล่นอยู่เกมเดียว
เนาะโอ้เอ้ยทำไมมัน อ๋อทำไมมันลงข้างล่างอย่างนั้นนะ
เอ้ ย ยังมีเวลาอีกเยอะไอ้หนู อย่ากดเอนะไอ้หนู
เสียงอะไรวะตะดึง สงสัยไปในนี่นะฮะ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมเพิ่งใช้โปรแกรม After Effects เหมือนจะเสร็จแล้วมั้ง intro อ่ะโอเคก็ช่างมันนะฮะดังประตึงตึง เฮ้ย ช่างมันเอ้ย
บินบินบินกลับ
แปะ เอ้ย ไอหัว
เมื่อกี้เป็นแหละ
เลดละ จู่ๆก็วูบ
ง่วงก็ไปนอนบ้านเดี๋ยว อย่ามานอนแถวนี้
อ่าฮะ ไปไม่ได้
นี่เพื่อนคุณรออยู่อ่ะ กระพริบกระพริบตา
เฮ้ย อย่า
ดีนะตั้งเวลามาเยอะ ไม่งั้นคงแพ้ไปแล้วเนี่ย กลับ
มันก็ไม่แน่ล็อกเพลง อย่าง อีพิกแค่นี้ก็เอา <laughs> แค่นี้ก็เอา อ่ะ
มันบินไม่ได้เราก็จะบิน
มานะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลง คลิปนะฮะ เพราะว่ามันติดอะไรไม่รู้แต่จะพยายามลงให้เร็วที่สุดนะฮะ ลงที่แบบไม่ค่อยได้ลงคลิปนะฮะ มันติดหลายเรื่องนะฮะ เครียดเยอะช่วงนี้ ผมกับคุณ RIL เพิ่งถูกแฟนเลิกมานะฮะ แต่คุณ RIL เขาเลิกก่อนแต่ผมเลิกทีหลังประมาณสัก
ฮะเลิกแล้ววะ
ก็เลิกเป็นแฟนเอ๊ะก็เลิกแฟนไงก็มีแฟนเลิกไม่ใช่เหรอ ก็แฟนคุณขอเลิกไม่ใช่เอ๊ะ ก็เลิกกันไม่ใช่แฟนคุณอะ แล้วพอ ประมาณ1 อาทิตย์มั้ง <laughs> แล้วแฟนผมก็มาเลิกแปลก อย่างมันน่าแปลก เฟี้ยวไหมล่ะไม่เป็นไรฮะมันก็เครียดก็ปกติไม่เป็นไร ผู้หญิงไม่ได้มีแค่ ผู้หญิงไม่ได้มีแค่เขาคนนั้นคนเดียวไม่เป็นไร งอ
นี่มันเกมของความรักเกมปรึกษาหรือว่า อะไรยังไงเนี่ย
มันคือ ชะตากรรมที่เราต้องเลือก
มันคือเกม ปัญหาของความรัก ถุย
อับรุย
เปลี่ยนจากเมาส์ your friend เป็น เมาส์เอ้ย Love you เกม Love you เอ้ยมันจะเข้าไปวะ
เฮ้ย
ลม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  อุ้ยอุ้ย
แล้วแม่งไม่ไปเลยนะอะไรวะ
มันไปไม่ได้ใช่ล่ะลมมันพัดอะ
ไม่เป็นไรผมเป็นคนมองกันไกลไงว่ามันต้องเกิดอย่างนี้ ผมก็ต้องเลยแบบปรับไปร้ายมันแบบหน้าหน่อย
ผมว่าคุณกด
แล้วก็
D S แล้วก็ W เหอะ คุณชนะเลยอะพูดจริง
ชนะบ้านใครวะโอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับเอ้ยสวัสดีครับโนตอุดมสวัสดีครับ <laughs> อุดมแต่พาณิชย์
โน้ตอุดม แล้วถ้าเขาดูอยู่อะ
ไม่มีทาง
โหเรายังไม่ดังเลยเขาจะมาดูได้ยังไง
ผมว่าคุณน่ะดังกว่าผมนะ
ยังไงครับ
ดูคนซับสิครับ กรุณาดูคนซับก่อนนะครับ อ๋ออะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอันทำไมมันท่าประหลาดอย่างนั้น เอ้ยทำไมถึงเร็วจังเลยวะ แหวะ อ๋อ
อืดยอ
ไปเลย
ฮืด เสียงดังแล้วเสียงดังแล้วเสียงดังแล้ว
บ้านคุณน่ะ ก็บ้านคุณนั่นแหละ
ไปละไปละเอ้ยทำไมพูดดังจังวะ แป๊บนึงนะ
บิดไมค์เลย ไป จู่ๆคุณ RL ก็เขาก็ต้องปิดไมค์นะฮะเพราะบ้านเขาเสียงดังนะฮะบ้านเขาอยู่เยอะกันนะฮะ บ้านผมอยู่แค่2 คนนะฮะมีผมกับพ่อนะฮะพ่อนะฮะ ก็ทางบ้านก็มีกฎนะฮะแต่แม่ผมก็นะ นานทีจะกลับบ้านนะฮะ
ไม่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 อือหือ
ทำไมบ้านคุณมันญาติเยอะจังเลยฮะ
ใช่ ฮ่า อย่างเงี้ยแหละครับ เหมือนมีคนลื่นขาลงมาเลย
ปูว้าชา
คุณไปจับขาโน้ตอุดมทำไม เขาอุตส่าห์แบบนะ
อุดมแต้พาณิชย์
โอ้ยปวดหู โอ้ยปวดหู
แค่นี้ก็เอาแค่นี้ก็เอา
กดหู ไม่รู้เป็นอะไร
ตึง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 นะฮะ มาเร็ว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  What เร็ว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 
เอ๊ะ มันเป็นอะไรกันนักหนา
ผมว่าคุณนั่น <coughs> ไปปะ <coughs> คุณน่าจะใกล้ถึงเวลาที่คุณต้องยอมผมละ ไอ้ยะ เฮ้ยไอ้ยะไอ้ยะอย่าไม่
Yeah.
แค่นี้ก็เอาเฮ้ยพอไปก่อนนะ พอไปก่อนเถอะมาอุ้ย
อุ้ยอาย
อ๋อแต่เมื่อกี้ผมทำเสียงมา <laughs> แม่งก็เลยได้แบบนี้เลยเฟี้ยว
เรียบร้อยแล้ว ใครพูดเสียงเมื่อกี้ไม่มีใคร ทำไม เป็นแบบ แป๊บนึงนะ
บ้านก็เสียงดังนะฮะต้องเข้าใจ โชคดีนะที่บ้านผมแบบอยู่กันแค่2คนสบายสบายแต่เอาทางที่ดีอยู่คนเดียวจะสบายกว่าเยอะนะฮะ อยู่แบบคอนโดหรือเปล่า นะฮะ
เป็นแปลกๆไปเช็คไมค์เมื่อกี้โอเค
อ๋อเช็ดไม้ เช็ดไม้อะ ฮะเลยเช็ดไม้อะ
อีกคอมหนึ่ง
เช็ดไม้อะแล้วก็ถามเมื่อว่าเช็ดไหม ก็ถามว่าเช็ดไหม เข้าใจบ่เช็ดไหมเข้าใจบ่
งง ไม่เข้าใจเช็คไมค์
อะไรเช็ดไหมอ่ะ
เออช่างมัน
<laughs> อุ้ยมีเน็กไทอ๋อมีเน็กไท
โอ้ my god จะใส่เนคไททำไมวะท่านนี้จะใส่ชุดสูทใหม่
อ๋อชุดสูท ชุดสูทเลยเหรอ
ชับ
เร็ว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 กวางนี่ก็เอ้ยกวางไอ้บ้า โอ้ดูยังไงเป็นกวางวะเนี่ย
อะไรกวางขาวเหรอ กลางขาวอยู่บนเขาอะไรวะสักอย่างเนี่ย
แล้วไอ้แพะนี่ก็นะ
อะไรกวางขาวขวางเดินมาละลามาละลา
ไม่มาไม่ไป
ไปสิ
อย่า
บินแม่งไม่ใช่
กด ไม่แค่นี้ละพอแล้วไม่โอ้จอดพอ ไม
โอ้สาร่ามันติดหัว
่ ดีอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละดี อย่างนั้นแหละดี
เฮ้ย โอ้ไม่นะซาร่ามันติดหัวดิฉัน
Oh my god
ไม่นะ
เย่สบายใจจุงเบย
ไม่
อ้าว โถ แล้วสุดท้ายมันก็ออกมาได้
เดี๋ยวขอเช็คใหม่
Oh my god เช็ดใหม่ตลอดอะไรเช็ดใหม่อะ อะไรเช็ดใหม่อะ ไอ้คุณ IL ก็เช็ดใหม่ตลอด ปิวดีอ่าฮะ ผมว่าน่าจะแพ้ว่ะรู้สึกนะ แม่งเอ้ยเมื่อกี้มันก็ติดไปครั้งหนึ่งละ โอ้โห ว้าไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยโอ้ละอูระราว้า เฮ้ยไอเวนไอจันโอ้ย W S D ผมเกลียดด่านนี้มาก บอกตรง
3 2 1
ไม่ทันเอ้ยมีโอ้โห
อือหือ
โอ้โห แน่แน
จะเอา skin อะไรมึงก็ไว้หน้ากูบ้างได้ไหม
่ ว้า น่า
เป็น skin ที่แบบ
แล้วหน้าคุณหน้าไว้เหรอ เอาไม่ไป <laughs> เอาไม่คุยไม่ไปเนี่ยผ่านมา15วิแล้วนะครับ ว้า20วิแล้วเหลืออีก 60วิ
นี่มันท่าหนุมานด้วย
ไอ้ผ่านมาตั้ง30วินะ โอ้เหลือตั้ง คุณไม่ต้องรีบไปก็ได้
เอ๊ะ
เอาเอ้ยกระตุกกระตุกว่ะแม่งกระตุกว่ะ
เอ๊ะดิ ไม่นะ
กระตุกพี่ ผมเนี่ยกระตุก เอาค่ะ
กำลังมึนกับข้อสอบ
เออคุณอยู่นิ่งๆทำไม งอ เอา เอ้ยเอ้ยเร็วช้าๆหน่อยก็ได้ โอ้จอร์จช้าๆหน่อยก็ได้ โอ
จอดอ้ย่าแพ้
โอ้ my god
จอดอย่าแพ้จอดจอดจอด no no no
อีก15 วิ14
จอด
13 12 11 10 9 8 7เอาขาเอา 6 5 4
ตายแล้วเย้ เย้สุดท้ายผมก็
3 2 1 Oh my god งอ
แพ้นะโอเคเย้ โอเคนะครับผลสุดท้ายเราก็แพ้นะครับ
นะฮะ มาดูนะฮะ แล้วสุดท้ายเราก็กระตุกนะฮะแม่ง
โอเค ก็เป็นครั้งสุดท้ายนะโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับโอเค
ไม่ลาครับสวัสดีครับเอ้ย
ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับ
subscribe แล้ว กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมมาดูที่channel Yuto ของ Cast Gaming นะฮะ IRAL Hardcore TV อย่าไปดู อย่าไปดูมัน <laughs> Yuto คุง
ไม่ดูผมเลย
Cast Gaming นะครับ YUTO KUNG
เจอกันครับ
CG นะฮะ
เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย yeah.